รายงานสถานการณ์น้ำวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์น้ำฝายลำน้ำพานที่บ้านใหม่ ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี หลังจากฝนที่ตกลงมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงณเวลานี้นะครับ น้ำลำดับน้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่น้ำก็ยังมีปริมาณที่ไหลที่มาจากในเทือกเขาภูพานนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มระดับของน้ำขึ้นนะครับลำน้ำพานนี้นะครับก็จะไหลลงไปสู่นะครับลำน้ำโมงนะครับเบื้องล่างนะครับ สถานการณ์น้ำวันนี้นะครับ
ดึงให้มันขึ้นนะ
มาแต่ใส่วะตอนยังไงเลย